คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงอินเทอร์เน็ตค่าย TOT กันดีกว่านะครับ มันก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะ และราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงเกินไปนะครับ นั่นก็คือซิม Work and Learn นะครับ ซึ่งซิมตัวนี้นะครับมันจะมีด้วยกันอยู่ สาม แบบนะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาพูดคุยประเด็นนี้กันดีกว่านะครับซิม Work and Learn นะครับ มันก็จะมีด้วยกันเนี่ยอยู่ สาม แบบ สาม สไตล์ให้เลือกกันนะครับ สามารถซื้อที่ศูนย์บริการ TOT ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองค้นหาตำแหน่งพิกัดที่ใกล้ที่สุดนะครับ ว่าศูนย์ TOT ที่ใกล้บ้านเราที่สุดเนี่ยมันอยู่แถวไหนนะ เราลอง search หาดูนะครับ แล้วก็ลองดูว่าศูนย์ตรงนี้มันเปิดบริการหรือเปล่านะ ถ้ามันเปิดเนี่ยเราก็ไปที่ศูนย์ก็ได้นะครับ แล้วก็บอกเขาว่าต้องการซิม Work and Learn นะครับ เพื่อที่จะเอามาใช้งาน และก็ลองถามพนักงานดูนะครับว่าสามารถสมัครแบบไหนแบบไหนได้นะครับ ถ้าต้องการรายละเอียดที่เจาะลึกเนี่ยก็ลองถามพนักงานได้เลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆกันดูก่อนนะ เพื่อให้นึกภาพกันออกนั่นเองนะครับซิม Work and Learn นะครับ มีอยู่ด้วยกันอยู่ สาม แบบ แบบที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็น Work and Learn หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ นี่ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ใช้ได้ สามสิบ วันนะครับ อันนี้คืออินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ ไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed นะ และระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติ หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียวนะครับ แบบที่สองนะครับก็จะเป็น Work and Learn นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ใช้ได้ สามสิบ วันนะครับ และระบบเนี่ยจะต่ออายุให้อัตโนมัตินะครับ ความเร็วที่เขาให้มานะครับ ในราคานี้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะได้ความเร็ว แปด เมกะบิตกันเลย แปด เมกะบิตเนี่ยถือว่า กำลังสวยนะในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งค่ายอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ เอส ดี แท็ก ทู เนี่ยราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยความเร็วขั้นต่ำมันก็ได้แค่ สอง เมกะบิตถึง สี่ เมกะบิตเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับ TOT แล้วเนี่ยให้มาถึง แปด เมกะบิตกันเลยนะครับ ก็เป็นความเร็วที่โอเคเลยนะ และอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Work and Learn นะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้จะเป็นเหมาไปเลยนะครับ สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ หนึ่ง ปีนั่นเองนะครับ ความเร็ว แปด เมกะบิตนั่นเอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทหารด้วย สิบสอง เดือนนะครับ ก็ตกเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเองนะ ก็ เอ่อแล้วก็ถ้าถ้าคำนวณดูแล้วเป็นรายเดือนเนี่ยมันก็จะถูก มากๆเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทได้ความเร็วแปดเมกะบิตนั่นเองนะแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้งานไปสักพักหนึ่งใช่ไหมครับแล้วจังหวะบังเอิญบังเอิญเนี่ยเราลืมเติมเงินเข้าซิมนะครับเราลืมเติมเงินเข้าซิมนะตามราคาที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับ ระบบมันก็จะไม่ต่ออายุให้อัตโนมัติใช่ไหมครับเพราะเพราะว่าเราลืมเติมเงินนั่นเองก็สามารถที่จะกลับมาสมัครใหม่ได้อีกนะครับถ้าเป็นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ความเร็วสี่เมกะบิตเนี่ยถ้าเราลืมเติมเงินก็กดตามนี้นะกดดอกจันแปดหนึ่งหนึ่งดอกจันศูนย์ศูนย์สี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับถ้าเป็นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยความเร็วแปดเมกะบิตนะครับถ้าเราลืมเติมเงินนะครับโอ้ยลืมเติมเงินเลยต้องมาสมัครใหม่นะครับก็กดเลขนี้เลยนะครับกดดอกจันแปดหนึ่งหนึ่งดอกจันศูนย์ศูนย์ห้าสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับซิมตัวนี้นะครับมันก็ถ้าไปซื้อที่ศูนย์เนี่ยไปซื้อที่ศูนย์นะครับก็จะมีราคาที่ ค่อนข้างจะถูกอยู่นะครับแปดสิบเก้าบาทเองนี่อันนี้ราคาศูนย์เลยนะครับแต่ถ้าเราไปซื้อช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับเออไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่นะ Lazada Shopee หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับราคามันก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบวกค่าส่งไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครหาศูนย์ TOT ใกล้ๆบ้านไม่ไม่ได้เลยนะครับก็ต้องคุยกับคนขายนะครับเออว่าลงทะเบียนยังไง ใช้ยังไง ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับก็คุยกับคนขายเอาเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสามารถที่จะไปศูนย์ TOT ได้ด้วยตัวเองนะครับผมก็แนะนำแวะไปได้ก็แวะนะครับเพราะว่าราคามันก็จะถูกกว่านั่นเองนะครับซิมตัวนี้นะครับพอเราใส่ ในมือถือปั๊บเนี่ย ไม่ต้องเติมเงินนะครับไม่ต้องเติมเงินได้อินเทอร์เน็ตมาใช้งานเลยนะครับสามสิบวัน พอหลังจากนั้นเราก็ต้องเติมเงินทุกๆเดือนนะครับเติมรอเอาไว้เลยนะเดี๋ยวระบบมันก็จะตัดเองนะครับถือว่า เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตค่าย TOT นะ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านกันนะครับอินเทอร์เน็ตนี่มีความสำคัญมากๆเลยถ้ามันเป็นแบบไม่อั้นไม่จำกัดด้วยก็จะยิ่งมีประโยชน์กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับราคามันก็ไม่ได้โหดร้ายจนเกินไปสำหรับค่าย TOT ขอให้พื้นที่บ้านเราเนี่ยมีสัญญาณก็พอนะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ หวังว่ามันคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยลองไปศึกษากันเอาเองนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีจ้าบ๊ายบาย สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ